ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศการ เปลี่ยนยางนะครับตัวนี้ก็คืองัดยางเข้านะครับตัวนี้เปลี่ยนนอกในเลยครับทุกคน นี้เราเปลี่ยนนอกในเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนอกในนะครับ แต่ก็นานนะครับใช้เปลี่ยนไปก็ได้เป็นปีนะครับยางเปลี่ยนดีๆหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับ ครับชมบรรยากาศการทำงานของเรานะครับ เรามาดูกันนะครับทุกคนว่า เปลี่ยน ประกอบยางเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะครับทุกคนก็มาดูกันนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับขั้นตอนก็ง่ายนะครับสำหรับ นายช่างสำหรับช่างมืออาชีพนะครับทุกคน ก็จะ ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าช่างที่ ยังไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ก็จะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับแต่ก็ให้กำลังใจ นะครับตัวนี้ อันนี้ครับเราก็เอายางในลงไปแล้วเติมลมสักเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ยางมันพับนะครับเทคนิคการ ใส่คืออาจจะใส่ได้ทุกคนนะครับใส่เป็นทุกคนแต่ว่า เทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มางัดเข้านะครับกดใช้เข่ากดยางไว้นะครับทุกคน เข่ากดยางไว้นะครับก็ค่อยๆ งัดเข้าไปนะครับแล้วก็ไล่ขอบยางบีบขอบยางลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า เราแทงเหล็กงัดยางเข้าไปลึกนะครับมันก็จะไปโดนยางในนะครับ เราก็ค่อยๆจิ้มเข้าไปนะครับ จะได้ไม่โดนยางตัวเส้นในนะครับทุกคน นี่ครับ เทคนิคการใส่ยางนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ต้องถอดออกมาข้างนอกนะครับทุกคนเอามาไว้ข้างนอกนะครับจะทำงานง่ายนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนยางในไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมการ ประกอบในขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าเราเติมยางเสร็จนะครับก็ จะใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณผมประมาณเลยนะครับก็ประมาณ3นาทีก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบ นะครับนี่เติมลม ลมก็ขึ้นอยู่ที่ ยางนะครับยาง ใหม่ยางเก่าถ้ายางเก่าก็ไม่ต้อง ถึงกับ แน่นพอสมควรนะครับเอาหลวมๆหน่อยแต่ถ้ายางใหม่ก็อัดได้เต็มที่ นะครับถ้าแตกก็แตกที่ร้านเลยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป